มีคนสั่งโอวัลตินเช็คจัดไป อุ้ยเฮียตกใจกันทั้งร้าน แก้วไม่แตกกูไม่เลิกนี่แก้วไม่แตกกูไม่เลิกนี่แก้วไม่แตกนี่นี่เช็คกูบอกเลยว่าเช็คเช็คเช็คอะไรง่ายๆเสือกไม่สร้างสร้างของยากนี่เลยถึงใจมึงแน่นอน อ่ะพี่พอเถอะแก้วลาวแล้วพี่ โอเคโอเคพอละพอละ ถ้ากูเกิดเป็นแก้วกูผูกคอตายไปแล้วเอาของไข่เอาไปเขย่าจนป้นหมดแล้ว ผมหน่อยนะพี่ชายผมไม่ได้มีคนสั่งใส่หนมเยอะๆนี้เลยจัดไปนี่ มันต้องผ่าน พี เอ็ม สองจุดห้า ไปด้วย กลมกล่อมบอกเลย เป็นไงเหมือนเยี่ยวเลยอ่ะเอาเดี๋ยวขอหาว่าเยอะไม่พออีกทีหนึ่งแล้วกันเอาให้เต็มไปแล้ว ไม่ต้องไปกินนะเฮียกาแฟกาแฟเนี่ยมึงแดกนมเนี่ย เจ๊สูงสูงเอ๊ะเอาไปเดินผ่านก็ต้องแดก ร้านเราเป็นแบบบุฟเฟ่ กินปะกินให้อ้วนเลย
อ้วนหรืออ้วกบัง
อ้วนอ้วนไอ้เวนปากเสีย บังเนี่ยล้างมือแล้ว
ล้างในไหนอะบัง
ล้างในนี้เหรอ <laughs> จมจำ
บังครับผมขอข้าวยำครับบัง
แล้วอีหนูนั่นน่ะ
แม่หนูก็เอายำค่ะ
อ๋อพวกคนละยำเนาะ
ไอ้บังด่าผมมะเนี่ย
ไม่บังหมายถึงมึงเอาคนละยำใช่ไหมอะไรอย่างงี้ไงเออไอ้พวกเวรละยำ
อะไรนะบัง
เปล่าบังไม่ได้โอ้มึงนี่หูฝาด
อ๋อโทษทีบังช่วงนี้หีฝาดเอ้ยหูฝาดหน่อย
แปลว่าพยาธิอาจจะเข้าไปในรูหูนะเนี่ยเข้าใจไหมต้องกินอะไรที่มันสะอาดเข้าใจไหมอย่างเช่นร้านบังเนี่ยข้าวยำเนี่ยเห็นไหมอร่อยอ่ะขนาดโอ้โหดาลงดาราเนี่ยทั่วทุกมุมโลกทีวีเนี่ยทุกช่องทุกช่อง
มาถ่ายบัง
เปล่ากูนอนดูทุกช่องเลย
เฮีย